สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กม คำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกด เป็นตัวมอม้า นั่นคือคำที่อยู่ในมาตราแม่กม ทีนี้เราจะมาฝึกอ่าน ฝึกเขียนประโยค ฝึกทายปริศนาคำทาย เกี่ยวกับคำในมาตราแม่กมนะคะ คำในมาตราแม่กม คำแรก กอ แอ มอ แกม ไม้โท แก้ม รอ อัว มอ รวม สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม ตอ อามอ ตาม อ โอ มอ อม จอ โอ มอ จม กอ ลอ โอ มอ กลม หอ อ มอ หอม นอ โอ มอ นม สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม ตอ โอ มอ ตม ไม้โท ต้ม และตอ อุ มอ ตุม ไม้เอก ตุ่ม นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคกัน เรามาทายปริศนาต่อไปนี้กันนะคะ ข้อที่ 1 อะไรเอ่ย กันแดดกันฝน คนถือได้กางไว้บนศีรษะ ทราบแล้วใช่ไหมคะ คืออะไร ร่มค่ะ รอ โอ มอ รม ไม้เอก ร่ม มาตราแม่กมนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 อะไรเอ่ย เด็กๆชอบเล่นแข่งขันกัน เพื่อความสนุกสนาน อะไรคะ ที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกด กอ เอ มอ เกม มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย เป็นอวัยวะของปู ที่ใช้หนีบอาหาร ปูใช้อะไรหนีบอาหาร ปูใช้ก้าม กอ อามอ กาม มาตราแม่กม ไม้โท ก้าม ต่อไปข้อที่ 4 อะไรเอ่ย เป็นสัตว์มีแปดขา ไต่ฝาและเพดาน ตัวอะไรคะ อยู่ในมาตราแม่กมด้วยนะ แมงมุม มอ แอ งอ แมง มอ อุ มอ มุม ข้อสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ยเป็นข้าวเหนียวอยู่ในกระบอกไม้ไผ่นำมาเผาให้สุกอะไรคะอยู่ในกระบอกข้าวเหนียว ข้าวอะไรคะ ข้าวหลาม หอลออามอหลาม ต่อไปเราจะมาฝึกแต่งประโยคกัน ข้อที่หนึ่งคุณครูให้คำว่านมมา เราช่วยกันแต่งประโยคนะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้นะเราแต่งกันทาง นี่แหละเราพูดเราช่วยกันแต่งมันแต่งได้หลายประโยคมากเลย ประโยคแรกคำว่านมอะไรคะ ฉันชอบดื่มนมก็ได้ หรืออะไรคะ คุณแม่ ซื้อนมให้ฉันก็ได้นะคะเยอะมากเลยเด็กๆไปฝึกแต่งนะต่อไปข้อที่สองคุณครูให้คำว่าส้มมา คำว่าส้มเราจะแต่งประโยคคำว่าส้มอะไรมันก็เยอะมากเลยอย่างเช่น คุณพ่อปอกส้มก็ได้ หรือ คุณย่า กินส้มทุกวันก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สามคำว่าร่ม ยกตัวอย่างคำว่าร่มเราจะมาฝึกแต่งประโยคกันนะ อย่างเช่น คุณแม่ซื้อร่มก็ได้หรือฉันกาง ร่มไปตลาดก็ได้นะคะให้มีคำว่าร่มอยู่ในประโยคเด็กๆไปฝึกแต่งมานะต่อไปข้อที่สี่อมยิ้ม คำว่าอมยิ้มเป็น ลูกอมชนิดหนึ่งเป็นขนมหวานที่เด็กๆชอบกินกินมากไม่ได้นะฟันผุอ้าวเรามาแต่งประโยคคำว่าอมยิ้ม ฉันชอบกินอมยิ้ม หรือ ฉันแบ่งอมยิ้มให้น้องก็ได้นะคะอันข้อสุดท้าย ยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มเป็นอาการอย่างหนึ่งที่ บ่งบอกว่าเด็กๆเป็นคนน่ารักเด็กๆยิ้มแย้มแจ่มใส เรามาแต่งประโยคคำว่ายิ้มแย้มกันเรามายกตัวอย่างนะคะ คำว่ายิ้มแย้มอย่างเช่น วันนี้ฉันอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้หรือ คุณแม่ฉัน ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวัน หรือ เยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเด็กๆฝึกแต่งประโยค หาคำที่อยู่ในแม่ตาแม่กมแล้วก็ฝึกแต่งประโยคแต่งประโยคกับคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันก็ได้ประโยคก็คือใครทำอะไรที่ไหนแค่นั้นเองนะคะ สรุปก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่กม ก็คือคำหรือพยางค์ที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ คลิปต่อไป เราจะพบกันในเรื่องมาตราตัวสะกดแม่เกย ซึ่งจะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ และพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ